ครูคะวันนี้หนูเรียนเรื่องเทคโนโลยีอวกาศมาค่ะ หนูสนใจที่จะหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของดาราศาสตร์นั่นเองเนาะ เด็กๆหลายๆคนเนี่ยคราวแล้วเราได้เรียนในเรื่องของระบบสุริยะไปแล้วนะคะ หลายๆคนจำได้เลยว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยมีดาวฤกษ์เพียงหนึ่งดวงเนาะ ได้แก่ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารอีกแปดดวง เรียงลำดับเลยนะคะ ก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองเนาะ ซึ่งดาวเคราะห์พวกนี้เนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์ที่โคจรนะคะ อยู่รอบๆของดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง แล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะ ดาวเคราะห์พวกนี้นะคะ ก็ยังมีบริวารของตัวเองด้วย อย่างเช่นโลกของเราเนาะ ก็มีบริวารก็คือดวงจันทร์นั่นเองนะคะ อย่างดาวศุกร์ใช่ไหมคะแต่ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารเนาะ แต่ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนเนี่ยมีดวงจันทร์เป็นบริวารเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็น อวกาศเนาะที่อยู่ในระบบสุริยะของเรา ในหลายคนเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่าแควนในอวกาศมันมีอะไรนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้เนาะเราจะพาเด็กๆเนี่ยไป go to the space กันนะคะ go to space ก็คือไปอวกาศกันไปไปดูว่าอวกาศเนี่ยเขามีอะไรบ้างนั่นเองเนาะ ก่อนที่เราจะไปอวกาศได้ค่ะลูก เราจะต้อง อ่า ขึ้นยานพาหนะไปใช่ไหมคะ ยานพาหนะที่เราจะพาเราไปสู่อวกาศได้ก็คือตัวใช่แล้วยานอวกาศนั่นเองเนาะ เด็กๆรู้จักยานอวกาศชนิดไหนบ้างไหมคะ อ่า ควนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยรู้จักยานอวกาศหลายชนิดเลยเนาะ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ยานอวกาศชนิดนี้เนาะ ยาน Voyager นะคะ ยานไวกิ้ง โอ้โห ลักษณะเหมือนแมงมุมเลย อ่า ยานไวกิ้งเนาะ อ่า นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมียาน Mars Exploration Rover อ่า ยานนี้เนี่ยเป็นยานที่แบบว่าหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ เป็นหุ่นยนต์เนาะ ยานตัวนี้เป็นยานสำรวจดาวอังคารนั่นเองนะคะ อ่า ยาน Mars Global Surveyor ก็เป็นยานสำรวจดาวอังคารเหมือนกันนะคะ อ่า มีอีกยานหนึ่งค่ะลูก ยานตัวนี้ชื่อว่ายานลูน่าสิบห้าค่ะ เป็นยานที่เป็นคู่แข่งของ อพอลโล สิบเอ็ด เด็กๆหลายๆคนเนี่ยรู้จัก อพอลโล สิบเอ็ด แต่ไม่รู้จักลูน่าสิบห้าใช่ไหม อ่า อพอลโล สิบเอ็ด เนี่ยเป็นยานที่สำรวจดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ลูน่าแปลว่า อ่า เป็นชื่อของดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของโลกเราเนาะ ลูน่าสิบห้านะคะ ก็เป็นยานที่ใช้ในการสำรวจดวงจันทร์เช่นกันนะคะ ยานอีกลำหนึ่งโอ้โห ยานนี้เป็นยานของประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยเนาะ ยานนี้ชื่อว่ายานฉางเอ๋อห้านะคะ เป็นยานสำรวจดวงจันทร์ของประเทศจีนนั่นเอง อ่ะ ยานตัวนี้เนี่ย อ่า ประเทศจีนเนี่ยการันตีเลยว่ายานลำนี้นะคะ เคยลงจอดอยู่ที่ฝั่งด้านมืดของดวงจันทร์ อ่า แต่จริงไม่จริงเนี่ยไม่ confirm เนาะ แต่มีข่าวออกมานะคะ มีอีกยานลำหนึ่งที่เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนรู้จักเลย เพราะว่ายานลำนี้ค่ะ ได้พามนุษย์คนแรกของโลกเนี่ยลงเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จเลย อ่า ยานลำนี้ชื่อว่ายาน ถูกต้องค่ะ ยานอพอลโล สิบเอ็ด นั่นเองเนาะ ยานอพอลโล สิบเอ็ด เนี่ยเป็นยานที่พา มนุษย์ดวงแรกคนแรกนะคะลงไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จเนาะคนนั้นก็คือใช่แล้วนะคะนีลอาร์มสตรองนั่นเองซึ่งปีนี้เนาะครบรอบห้าสิบสี่ปีที่ยานอพอลโลสิบเอ็ดเนี่ยพานีลอาร์มสตรองลงไปเหยียบดวงจันทร์นะคะก็คือในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะคะของห้าสิบสี่ปีที่แล้วนั่นเองเนาะอ่าปีนี้เนี่ยก็เลยเริ่มที่จะมีการกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง อ่าโดยภารกิจในการไปเหยียบดวงจันทร์ของปีนี้เนี่ยเยอะมากเลยเนาะทั้งประเทศจีนอ่าปีนี้ก็จะพาไปเหยียบดวงจันทร์เหมือนกันเนาะสหรัฐใช่ไหมคะปีนี้ก็จะพายานอ่า อาร์ทิมิสขึ้นไปเหยียบ บนดวงจันทร์ของเหมือนกันนะคะเกาหลีเกาหลีใต้ปีนี้ก็จะแบบว่าไปเหยียบดวงจันทร์เหมือนกันเนาะซึ่งรวมถึงอินเดียด้วยนะสหภาพโซเวียตด้วยเหมือนกันเนาะแล้วทำไมหลายๆประเทศเนี่ยต่างแย่งกันขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ ก็เพราะว่าใช่แล้วค่ะเด็กๆก็เพราะว่าการที่เราสามารถขึ้นไปอยู่บนอวกาศหรือว่าขึ้นไปสำรวจบนดวงจันทร์หรือว่าขึ้นไปสำรวจอวกาศได้เนี่ยถือว่าสร้างการเป็นมหาอำนาจทางด้านดาราศาสตร์เลยเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นการวางแผนสำหรับโลกในอนาคตด้วยฉะนั้นประเทศไทยของเราเนาะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศเหมือนกันค่ะเด็กๆที่อยากจะไปเหยียบบนดวงจันทร์ให้ได้อ่าซึ่งจริงๆมีข่าวมานะจริงๆมีข่าวมาว่าอีกเจ็ดปีค่ะลูกอีกเจ็ดปีเนี่ยประเทศไทยจะไปเหยียบดวงจันทร์ให้สำเร็จจนได้เลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จเนี่ย เราก็ต้องมีนักดาราศาสตร์นักบินอวกาศที่เก่งๆก่อนอ่า Kru ann เชื่อว่าหลายๆคนในห้องนี้เนี่ยอยากเป็นนักบินอวกาศแน่ๆเลยเนาะพอดีเลยนะอีกเจ็ดปีเนี่ยเด็กๆเด็กๆก็เรียนจบมหาวิทยาลัยพอดีเนาะอ่าเด็กๆก็สามารถที่จะเรียนต่อสายทางด้านนี้เนาะแล้วก็ความชอบความศึกษาของเราเนี่ยก็จะพาเราไปอยู่จุดนั้นได้เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเป็นนักบินอวกาศได้เนี่ยเด็กๆจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศก่อนนะคะอ่ะมาดูกันว่าเทคโนโลยีอวกาศคืออะไร เทคโนโลยีอวกาศนะคะเป็นการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในการสำรวจอวกาศและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศให้ก้าวหน้านั่นเองเนาะเป็นการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะซึ่งเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมีเยอะมากตั้งแต่ ยานอวกาศเนาะดาวเทียมต่างๆการโคจรต่างๆเนาะแต่ในของ part เราในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของจรวดกันอ่าจรวดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีอวกาศชนิดหนึ่งค่ะที่เป็นพาหนะที่มีแรงขับเคลื่อนสูงเพื่อเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกให้ได้เนาะเป็นพาหนะที่ทำหน้าที่ในการขนส่งอุปกรณ์แล้วก็มนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศได้ฉะนั้นถ้าเด็กๆหลายคนอยากขึ้นไปสู่อวกาศได้ก็ต้องพาไปโดยเจ้าจรวดตัวนี้เลยนะคะซึ่ง อีกอันนึงค่ะลูกที่เข้ามาแทนจรวดเนาะเพราะว่าจรวดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองมากเนาะเขาก็เลยมีการผลิตกระสวยอวกาศกระสวยอวกาศตัวนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นยานขนส่งแห่งอวกาศเลยนะคะเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาแทนจรวดนั่นเองเป็นการนำนักบินอวกาศและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไปยังบนอวกาศแล้วนำกลับมาสู่โลกของเราเนาะที่สำคัญคือกระสวยอวกาศเนี่ยดีตรงที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้หลายครั้งด้วยเนาะไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ไม่ เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรที่ราคาสูงมากอย่างนี้นะคะอ่ะโดยส่วนประกอบนะคะของมันเนี่ยจะมีลักษณะสามส่วนเนาะของกระสวยอวกาศนะคล้ายๆกับเครื่องบินเลยค่ะอันที่หนึ่งก็คือยานโคจรยานโคจรเนี่ยจะเป็นพาหนะในการสำรวจอวกาศนะคะอันที่สองก็คือถังเชื้อเพลิงแข็งค่ะเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ก่อนเนาะแล้วก็พอมันหมดแล้วก็สลัดทิ้งให้ตกลงมาแต่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะส่วนหมายเลขสามค่ะก็คือตรงที่เป็นสีส้มๆนะลูกเนาะก็จะเป็นถังเชื้อเพลิงภายนอกค่ะเอาไว้เชื้อใช้บรรจุเชื้อเพลิงเหลวนะคะ อ่ะอีกอันนึงค่ะลูกที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศที่เราจะต้องได้เจอก็คือสถานีอวกาศอ่านะคะ Space Space Station นั่นเองอ่ะ Space Station เนี่ยเป็นสถานีอวกาศเนาะก็คือเป็นห้องทดลองทางอวกาศที่มีขนาดใหญ่มากอย่างทุกวันนี้ประเทศของเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศของเราโลกของเราค่ะขอโทษด้วยเนาะมีสถานีอวกาศก็คือ ไอ เอส เอส นะคะเป็นสถานีอวกาศนานาชาตินั่นเองอ่าแล้วที่สำคัญเวลาที่เด็กขึ้นไปอยู่ในอวกาศเนี่ยมนุษย์ของเราพอไปอยู่ในอวกาศเนี่ยก็ไร้แรงโน้มถ่วงของโลกเนาะเราก็จะเป็นมนุษย์ที่อยู่ในสภาพไร้น้ำหนักค่ะโดยระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะระบบหมุนเวียนเลือดเนาะเพราะว่าแรงดันเลือดก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะฉะนั้นเราต้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะเพื่อให้อวัยวะต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติอ่ะและที่สำคัญต้องสวมชุดอวกาศด้วย นะคะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นชีวิตของมนุษย์อวกาศเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยต้องอยากที่จะขึ้นไปสำรวจอวกาศแน่ๆเลยแต่เด็กๆรู้ไหมว่ายุคใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบสาม ของเราเนี่ยจริงๆมีอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพทัวร์อวกาศนั่นเองอ่าเด็กหลายคนอยากรู้แล้วเนาะว่าทัวร์อวกาศคืออะไรยังไงอะ Kru ann อ่ะเดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าการทัวร์อวกาศเนี่ยเป็นอาชีพได้ยังไง
เที่ยวรอบโลกดูจะธรรมดาไปซะแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะต้องไปเที่ยวนอกโลกค่ะ อย่างล่าสุด SpaceX นะคะกำลังจะมีทริปพิเศษพาคนไปโคจรรอบดวงจันทร์ในโครงการ Dear Moon นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายบริษัทด้วยกันค่ะ ที่ได้กระโดดเข้ามาทำธุรกิจทัวร์อวกาศนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าการไปนอกโลกไปอวกาศเนี่ยจะไม่ใช่แค่นักบินอวกาศเท่านั้นที่ไปได้ เดี๋ยวนี้คนทั่วไปก็ไปได้เหมือนกัน ว่าแต่ธุรกิจทัวร์อวกาศเนี่ยแนวโน้มของมันต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป และมันมีประโยชน์ต่อโลกของเรายังไงบ้าง ติดตามเรื่องราวนี้ได้กับพัฒพานุนันท์ค่ะ ปัจจุบันบริษัทที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศก็มีผู้เล่นหลักๆนะคะ อย่างเช่น Blue Origin บริษัทท่องเที่ยวอวกาศของเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon ถ้าใครอยากจะไปอวกาศกับทาง Blue Origin เนี่ย คุณจะต้องจ่ายค่าตั๋วเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ไปจนถึง ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ค่ะ หรือว่าราวๆ สามสิบสี่ ล้านกว่าบาท ไปจนถึง เก้ ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัท Virgin Galactic ของ Richard Branson ก็มีแพ็กเกจท่องเที่ยวอวกาศเช่นกัน ราคาเริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือว่าราวๆ สิบห้าจุดห้า ล้านบาท ที่ผ่านมาทั้งสองบริษัทนี้นะคะ เขาก็มีรูปแบบการบินที่เรียกว่า Suborbital Flight ค่ะ นั่นก็คือการบินแบบแนวดิ่งขึ้นไปนะคะ พุ่งตรงไปเหนือชั้นบรรยากาศ จากนั้นเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบ มองเห็นโลก มองเห็นอวกาศได้ จากนั้นก็จะค่อยๆ แลนลงสู่พื้นดินนะคะ กลับมาสู่พื้นผิวโลกนั่นเองค่ะ ไม่ได้มีการโคจรรอบโลกนะคะ แต่ถ้าพูดถึงการบินอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่มีวงโคจรด้วยเนี่ย หรือที่เรียกว่าเป็น orbital flight นะคะ หรือการบินด้วยความเร็วสูงกว่าความเร็วโคจรรอบโลก ก็มีบริษัทเอกชนนะคะ ที่ทำการบินในลักษณะนี้เหมือนกัน นั่นก็คือ SpaceX นั่นเองของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ ย้อนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด SpaceX ได้สร้างประวัติศาสตร์ ขนส่งผู้โดยสารพลเรือนขึ้นไปยังอวกาศครั้งแรกได้สำเร็จในภารกิจ Inspiration โฟร์ ซึ่งไม่ใช่แค่ขึ้นไปดูโลกแป๊บเดียวแล้วก็กลับลงมานะคะ แต่ว่ายานได้พาโคจรรอบโลกนานถึง สาม วันค่ะ และถ้าถามถึงค่าใช้จ่ายของทัวร์อวกาศในลักษณะนี้อยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือว่า หกพันเก้าร้อย กว่าล้านบาท แพงกว่าแบบแรกหลายเท่าตัวเลย
Oh my gosh. Oh my gosh.
แล้วเราก็มาดูอีกหนึ่งโครงการหนึ่งนะคะ ที่ใช้ยาน Starship ค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปโคจรรอบดวงจันทร์เหมือนกันนะคะ แต่เขาจะนำลูกเรือที่ไม่ใช่นักบินอวกาศไปท่องเที่ยว และหาแรงบันดาลใจเกี่ยวกับงานด้านศิลปะ นั่นก็คือโครงการ Dear Moon นี่แหละค่ะ ซึ่งทางมาเอซาวะมหาเศรษฐีที่สนับสนุนโครงการนี้ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมเดินทางแล้ว โดยจะมีตัวคุณมาเอซาวะเองพร้อมลูกเรือ หนึ่งถึงสอง คน นอกจากนั้นก็จะมีศิลปินในสาขาต่างๆที่ได้รับการคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นจิตรกร นักดนตรี และผู้กำกับภาพยนตร์ รวมทั้งหมด แปด คน ซึ่งล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง จากยอดคนสมัครกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วโลก ซึ่งการเดินทางเนี่ยจะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ รวมระยะเวลาทั้งหมด หก วัน และจะกลับมายังโลก ซึ่งผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ แต่ว่าจะได้รับประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้มองเห็นท้องฟ้าอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ซึ่งทางผู้จัดเนี่ยก็เชื่อว่าการไปโคจรรอบดวงจันทร์ครั้งนี้เนี่ยจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับคนที่ออกเดินทางทุกคน สามารถกลับมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีคุณค่าต่อไปได้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆค่ะอยากจะออกเดินทางสำรวจอวกาศ สร้างแรงบันดาลใจในรูปแบบอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ก็จะมีการกลับมาจัดแสดงงานศิลปะ สร้างสันติภาพแก่โลกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ น่าจับตามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ยาน Starship จะพาพลเรือนที่มีชื่อเสียงโคจรไปไกลถึงดวงจันทร์ ทัวร์อวกาศช่วยส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ หากบรรดาบริษัทเอกชนแข่งขันกันสูงขึ้น ก็จะช่วยเร่งให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีตลอดเวลา ในภาพรวมเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อการสร้างนวัตกรรม สร้างเทคโนโลยี และการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างมากเลย อุตสาหกรรมอวกาศในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็ไปไกลมากเลยนะคะ เราย้อนมามองดูประเทศไทยเราเอง ตอนนี้เราอยู่จุดไหน หลายคนก็พอจะมองเห็นภาพแล้วนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะยังอยู่ห่างไกลจากประเทศอื่นพอสมควรสำหรับเทคโนโลยีอวกาศค่ะ เราไม่ใช่แนวหน้าของอุตสาหกรรมนี้นะคะ และยังติดอุปสรรคอีกหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรบุคคล บุคคลที่ทำงาน tech talent เป็นสายฟิสิกส์ วิศวกรรม คอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ต่าง ๆ ที่ยังขาดแคลนอยู่เป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ไทยยังขาดความพร้อมในธุรกิจด้านนี้ด้วยค่ะ คือไม่มีกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเข้ามาทำอย่างจริงจัง เพราะว่าธุรกิจสายนี้ต้องอาศัยความรู้เทคโนโลยีระดับสูง หรือที่เรียกว่าเป็น Deep Tech บวกกับต้องใช้เงินทุนที่สูงมากๆ สูงกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพอื่น ๆ ทั่วไป บวกกับยังขาดการสนับสนุนเชิงนโยบายจากภาครัฐ ขาดงบประมาณ แล้วก็โครงสร้างทางกฎหมายที่ยังไม่ได้เอื้อทำให้ธุรกิจเทคโนโลยีอวกาศคล่องตัวมากนัก ดังนั้นถ้าเทียบในเวทีระดับโลก อุตสาหกรรมอวกาศของไทยก็ถือว่าเล็กมาก และยังค่อยเป็นค่อยไปค่ะ คาดว่าจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ แต่ก็ไม่แน่ใจนักนะคะว่าจะตามได้ทันแค่ไหน เพราะอย่างที่เห็นว่าตอนนี้อุตสาหกรรมอวกาศของนานาประเทศเขาแข่งขันกันไปไกลมากแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฝั่งสหรัฐอเมริกา แต่ว่าทางยุโรปหรือกระทั่งเอเชียเราเอง เช่นจีน เกาหลีใต้ ก็พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศไม่หยุดนิ่ง และมันก็ได้สร้างประโยชน์ด้านต่างๆ มากมาย ก็ไม่แน่นะคะว่าในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ การเดินทางท่องเที่ยวอวกาศเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปค่ะ หรือกระทั่ง vision ของอีลอน มัสก์เองที่เขาเคยบอกเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะอพยพโยกย้ายให้มนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้
ครูคะหนูรู้แล้วในอนาคตหนูอยากทำเกี่ยวกับทัวร์อวกาศค่ะหนูว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆเลยค่ะ